ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวในสามนาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล สวัสดีครับ แฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิทุปตมครับ วันนี้ครับมาแล้วเจ้าคันนี้ Subaru Forester ใหม่ เครื่องยนต์บ็อกเซอร์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรนะ วางขวาง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้า สองร้อยสี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อ Full Time สองจุดห้าเก้า ล้านบาทในราคาจำหน่ายวันนี้ นี่คือรถนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามรูปแบบนโยบายของ ที ซี Subaru ประเทศไทยนะครับ ที่เลิกผลิตในบ้านเราละ หันมานำเข้าแต่เพียงอย่างเดียว ดังนั้นต่อไปนี้รถยนต์ Subaru ในบ้านเราจะเป็นรุ่นนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สเปคทั้งหมดอุปกรณ์ option ฟังก์ชัน จะเป็นสเปคเดียวกับที่ขายในประเทศญี่ปุ่น น่าสนใจไม่น้อย หลายคนบอกราคา ราคาแรงใช่ สองจุดห้าเก้า ล้านบาท แต่เมื่อเทียบกับความเป็นรถนำเข้าแล้วภาษีนำเข้าต้องเสียเต็มเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ฟังก์ชัน option ที่ใช้ในรถคันนี้นำเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าคุณภาพวัสดุต่างๆเนี่ยไว้ใจได้ อย่างไรก็ตามเรายังเชื่อว่ารถมาตรฐานนำเข้า ก็มีมาตรฐานที่ค่อนข้างจะน่าไว้ใจได้เมื่อเทียบกับรถที่ประกอบในบ้านเรา ช่วงลงช่วงล่างทุกอย่าง feeling ของการขับไม่เหมือนกับรถที่ประกอบในบ้านเราอย่างแน่นอน เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองขับกัน เจ้า Subaru Forester ตัวนี้เนี่ยแน่นอนครับ จุดเด่นเขาคือขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่ขับเคลื่อนสี่ล้อเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดอ่อนระดับหนึ่งเหมือนกันในเรื่องของอัตราการกินน้ำมัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัตราการกินน้ำมันเขาเป็นอย่างไร option ฟังก์ชันที่ให้มาครบครันอยู่แล้วระบบความปลอดภัยไฮเทค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มานะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้ Adaptive Cruise Control มีมาให้ ฝากระโปรงนี่เป็นอลูมิเนียมด้วยนะ เฮ้ย ไม่ได้ขี้เรปะ เดี๋ยวเราไปลองขับกันวันนี้ไม่ได้พาชมรอบคันแล้วนะ เพราะว่าเราเคยพาท่านผู้ชมชมรอบคันกันไปแล้ว วันนี้ขอลองขับดีกว่าว่า สองจุดห้า ลิตรเบนซิน เครื่องวางขวางบ็อกเซอร์แบบนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้ระบบ EyeSight ของเขาเป็นอย่างไรไปเลยครับ แดดวันนี้ยังไงก็ร้อนนะเนี่ย ฟิล์มก็ไม่มี แต่ กระจกของเขา หนาตึกเลยครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีฟิล์มแต่กระจกหนา ห้า มิลลิเมตร กันในเรื่องของ ความร้อนและเสียงเข้าไปในห้องโดยสารระดับหนึ่งเลยครับ ไปกัน นี่ครับก้าวขึ้นมานะครับ และจุดเด่นจุดหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหม เขามี memory ผู้ขับไว้ถึง ห้า คนได้เลยนะ โดยกล้องเนี่ยจะจับที่หน้าผมนะครับ เพราะว่าตอนเซตมาตั้งแต่ตอนต้นเนี่ย จะจับเซตตำแหน่งไว้เลยนะว่า เราเนี่ยมีตำแหน่งท่านั่งอย่างไร กระจกมองข้างเป็นอย่างไร พอขึ้นมา เขาก็จะปรับให้เห็นไหมเมื่อกี้สวัสดีเต้ยใช่ไหมครับ ก็จะเป็นตำแหน่งที่ผมเซตเอาไว้เรียบร้อย ใช้ได้นะ ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เลย มาวันนี้ขับเป็นแบบง่ายๆหน่อยนะ แต่ว่าเราเอาเจ้าคันนี้เนี่ยมาขับอยู่ระยะหนึ่งแล้ว นะครับ รู้จักนิสัยเขาอยู่ระยะหนึ่งแล้วถึงจะมาทำคลิป สิ่งหนึ่งที่หลายๆคน ข้องใจแล้วก็อยากจะทราบว่าเจ้า Forester เดี๋ยว Subaru Forester เนี่ยกินน้ำมันในเมืองการใช้งานอย่างไร ก็ต้องบอกนะว่า เจ็ดจุดเจ็ด ลิตรต่อร้อยโลนี่ผมวิ่งแบบนิ่งๆมานะครับ วิ่งผ่านมอเตอร์วงมอเตอร์เวย์มา ไงใช้ได้ไงนะ เจ็ดจุดเจ็ด ลิตรนี่ไม่ขี้เลนะ สิบสอง สิบสาม โลลิตรนะ วิ่งบนทางมอเตอร์เวย์วิ่งความเร็วอยู่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ เพราะวันนี้มารถเยอะหน่อย ก็คือการใช้งานปกติ ในเมืองอยู่ที่แถวประมาณ สิบ โลลิตร สิบ โลลิตร สิบเอ็ด โลลิตร แต่ถ้าเป็นวันศุกร์แห่งชาติอาจจะไปเหลือสักประมาณ เก้า โลลิตร แปด โลลิตรนะครับ ถ้าคุณติดหนักๆในสาทรในสีลม อันนั้นอาจจะไม่รอดนะครับ ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน แต่ว่าถ้าใช้ชีวิตประจำวันผมถือว่าใช้ได้ว่ะ แลกกับเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเบนซินนะ อ่า เนี่ยออกตัวโคตร smooth ระบบขับสี่นี่ใช่ไหมออกเนียนมาก เกียร์เนียนมากเนี่ย เสียง เข้ามาบางๆ เก็บเสียงดีนะครับ กระจกเก็บเสียงดี ด้านบนนี้มีแผ่นซับนะครับ ด้านหน้ามีแผ่นซับ เก็บเสียงได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยแล้วความ smooth มัน smooth มาก ผมค่อนข้างจะประทับใจนะ ตัวนี้ คือเดิมเนี่ยเราขับ Subaru มาทุกรุ่นนะครับ ยังติ Subaru ว่าอย่างตัว Forester ตัวเก่าเนี่ย เครื่องมันมันเล็กไป เครื่อง สองจุดศูนย์ มันบางไป เครื่องมันไม่ไม่มีความสนุกในการขับขี่ แต่ได้ระบบขับเคลื่อนมาได้ option มาระดับหนึ่งแหละนะครับ แต่พอมาเป็นตัวนี้เฮ้ยเครื่องใหญ่ขึ้นนะ เป็น สองจุดห้า เบนซิน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้า มันโอเคไง สองร้อยสี่สิบ กว่านิวตันเมตร มันก็เหลือเฟือในการใช้งาน ได้ขับสี่มาเต็มและผมห่วงคือเฮ้ยอัตรากินน้ำมันเป็นยังไง อ้าว ก็ถือว่าถ้า Forester ตัวนี้นะ เป็นเครื่อง เอ็น เอ นะ ไม่มีเทอร์โบมาช่วย ไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยใดๆ เครื่องยนต์ล้วนๆ ได้ สิบ โลลิตร ได้ สิบสอง โลลิตร ผมถือว่าโคตรดี แต่แน่นอนแหละวันนี้ เทรนด์มันยังไงมันก็ต้องไปในทางประหยัด มันก็ต้องมีความเป็นไฮบริดมาช่วยไหมในอนาคตในรุ่นต่อๆไปหมายถึงว่าในรุ่นอนาคตที่ทาง Subaru เขาวางไว้นะครับ Forester ตัวเครื่องยนต์ไฮบริดตัว Full Hybrid ก็มีสิทธิ์เข้ามาขายในบ้านเราแต่ราคาก็ต้องแรงกว่านี้นะ ราคาบอกว่าดีไม่ดีจะดูไป สองหกเก้า สองเจ็ดห้า หรือเปล่า ถ้าเป็นเครื่องไฮบริดแต่เนี่ยโอ้โห โคตรเนียนเลยนะครับ ขับแล้วชอบ นะในความเป็นเครื่องที่เป็นเป็นเครื่องเต็มๆนะ เป็นเครื่องเครื่องญี่ปุ่นเนี่ยต้องเป็นเครื่อง ที่เขาขายในเมืองนอกอ่ะขายในบ้านเรา ตัวไหนอ่ะผมนึกไม่ออกไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตาม นะครับถ้าเป็นรุ่นที่ผลิตในประเทศเนี่ยผม ให้ Mazda อยู่ตัวเดียวเองนะนอกนั้นผมไม่ไม่ค่อยให้ราคากับเครื่องที่สนุก smooth ในบ้านเราเท่าไหร่ เฮ้ย ขับแล้วมันคือ Subaru ดี ตอนนี้เครื่องมาดีละ เครื่องเพิ่มพละกำลังมาดีละนะครับพละกำลังเหลือเฟือเลย ให้มาพอเพียงนะครับแล้วก็ smooth ให้ในความ smooth ของการใช้งานดีด้วยก็ option ที่ให้ก็พอได้ เตือนออกนอกเลนนะครับดึงกลับในเลนมีให้นะครับรักษารถอยู่กลางเลนมีให้ blind spot มีมาครบพวงมาลัยน้ำหนักกำลังดีไม่หนักแล้วก็ไม่เบายังไม่ถึงขนาดพวงมาลัยสายสปอร์ตนะ ยังเป็นสายใช้งานอยู่ทั่วไปนะครับ แม่นนะครับ แม่นได้ระดับหนึ่งแต่ตัวรถใหญ่ด้วยนะครับเจ้าตัวนี้มันใหญ่กว่ารุ่น โฉมเดิมอยู่พอสมควรเลยทั้งกว้างกว่ายาวกว่าแต่ขับสบายอันนี้ต้องบอกว่าขับสบายเลย เป็นรถที่ขับสบายแล้วก็ได้แฝงความสนุกนิดๆเอาไว้ เนี่ย ลงคอสะพาน อยู่เลยทึกเดียว นะครับ ไว้ใจได้ในเรื่องของช่วงล่างไว้ใจได้ในเรื่องของ พละกำลังนะ handling ดีพอเป็นขับสี่เนี่ยอย่างเมื่อวานผมขับ กลับนะครับขับทำงานเสร็จจากทำงานกลับบ้านบนทางด่วนเจอฝนตกเนี่ย ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยได้เยอะนะครับในความเร็วระดับหนึ่งนะผมขับคือประมาณร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ โอ้มันแน่นมากนะครับอันเนี้ย เออมันก็มีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับสร้างความมั่นใจ ให้กับหลายๆท่านได้ เสียงลมจะเข้ามาในห้องโดยสารประมาณเกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง เสียงลมก็จะเข้ามาแล้วนะครับ เนี่ย พวงมาลัยดีมากถือว่าเป็นรถที่มี handling ที่ดีที่สุดคันหนึ่ง แล้วพอเป็นขับสี่นะเวลาการเข้าลายการขับสี่ก็จะเข้าไปนิ่งๆตรงๆ ขับเนียนนะครับ แล้วเนี่ยเก็บอาการของล้อของยางได้ดี เนี่ยผ่าน ผ่านเนินอย่างเงี้ย ผ่านตัว เสียงนะครับ ตัวที่กันง่วงแล้วกันใช้คำนี้ เก็บเสียงได้ดี ขับสบายนะครับ ตัวนี้ขับออกต่างจังหวัดดีมาก หนึ่งใหญ่นะครับ ตัว body ของตัวเบาะ ออกแบบมาดีมากนะครับ รับกระชับเสียแค่สั้นไปนิดนึงนะ สั้นไปนิดนึง ก็เลยว่าถ้าวิ่งยาวจริงๆ ก็อาจจะต้องพักแข้งพักขานิดนึงนะครับ สั้นไปหน่อยตัวเบาะ แต่ตัวเครื่องเนี่ยมี paddle shift ด้วยนะครับ โอ้โห เกียร์แปด speed ยังไงมันช่วยเรื่องประหยัดอยู่แล้วนะครับ อยากซิ่งซ่า เชนลงมา แล้วเจอกันนะครับโห smooth นะครับเนี่ย smooth มากนะ เตือนระบบเตือนมีมาครบครัน นะครับ เตือนการชนด้านหน้านะครับ เตือนเวลารถข้างหน้าเคลื่อนไป แล้วเราจอดรถอยู่นะไฟแดงเวลารถข้างหน้าเคลื่อนไปเตือนด้วยติ๊ดๆให้เรารู้เผื่อเราจะมองนู่นมองนี่อยู่ สวยๆเลย ลากรอบไป หกพัน รอบเมื่อกี้ไม่ได้ขับรถที่feeling สนุกสนุกที่ไม่ใช่รถยุโรปอย่างนี้มานานมากแล้ว เขามีบุคลิกที่ดี หน้าตาอาจจะไม่ได้สปอร์ต แต่คุณขับเร็วได้นะครับ คุณขับซิ่งซ่าได้ แล้วมัน smooth เนี่ย ช่วงล่างมันดี ช่วงล่างมันไม่ตึงตัง อันเนี้ยเขายังให้ความ soft มานะครับ ในการใช้งานในชีวิตประจำวันที่ดีเลย แล้วเนี่ยดีไซน์ผมชอบดีไซน์พวกเนี้ย นะครับ มันดูไม่หวือหวานะเนียบเลย อันนี้เป็นหนัง นะครับ ตัวนี้เป็นหนังแบบ กึ่ง hard นิดๆนะครับ ดูดีไซน์ออกมาแล้วมันไม่สะท้อนตา มันดู soft ขับเข้าไปแล้วก็ดูสบายตาดี สิ่งอำนวยความสะดวกก็ให้มาครบนะ ตัว Wireless Charge ก็มีให้ ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ มีครบนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง อพอเพียงเลยอ่ะ พอเพียง เครื่องเสียงก็ดีนะ ผมฟังเออ เครื่องเสียงดีเลยนะครับ แล้วนี่ดูเตือนใช่ไหมมีเตือนด้วยว่าดูถนนเอาไว้เพราะเนี่ยเรามองนู่นมองนี่เนี่ย นะครับ มีเตือนว่าดูถนนเอาไว้หน่อยจ้า เออเห็นนะ มันมีอะไรที่สบายใจ มีในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่ดีมากๆเนี่ยเราก็เซต Adaptive Cruise อยู่ เอาวิ่งสักร้อยสิบนะครับ เนี่ย มาครบ นะครับ แต่ชูดของ Subaru มันชูดแรง เวลาข้างหน้าไม่มีรถมันชูดแรง นะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมว่ามันชูดหนักไปอันนี้เวลาเบรกเนี่ยโหโคตรเสียวเลยเนี่ย แต่เบรกนะเบรกอยู่เนี่ย นี่เขาเบรกอยู่นะ แต่โคตรเสียวเลย นะครับ Subaru เวลาชูดเนี่ยผมว่ามัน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 ชูดหนักไปหน่อย แต่ smooth นะครับ แต่ชูดหนักไปหน่อย อันนี้เดี๋ยวเราติดไฟแดง จับรถคันหน้าอยู่ รถคันหน้าไปเราไป คือ EyeSight ของ Subaru เนี่ยระบบ Adaptive Cruise ของเขาเนี่ยทำงานร่วมกับตัวกล้องตัวอะไรเนี่ยทำงานได้ละเอียดมากดีดีมาตั้งแต่ตัวก่อนละ คือผมว่าลงตัวนะครับ เป็นระบบ Adaptive Cruise ที่ดีที่สุดคันหนึ่งของในค่ายรถญี่ปุ่นนะครับ แต่เวลาข้างหน้าเขาหายไปแล้วเนี่ยเวลามันชูดใส่เนี่ยโหมันชูดเร็วเนี่ยนะชูดเร็ว คืออยากให้ชูดเบากว่านี้หน่อยนึงพอชูดเร็วๆใจเราจะเสียไง แต่เมื่อกี้เห็นเบรกไหมมาเร็วๆเวลาเบรก โอ้โห เนียนกริบเลย แล้วเขามีหมดนะ เตือนออกนอกเลนดึงพวงมาลัยกลับรถอยู่เลนรักษารถอยู่กลางเลน เขามาครบ ครับ เนี่ยขับเนียนเลยนะครับของ Subaru นี่ยอมรับนะครับ เดี๋ยวเราจะ กลับรถกัน แล้วเดี๋ยวจะ ให้ดู Adaptive เดี๋ยวดูระบบ การโยกตัวของพวงมาลัยอะไรพวกนี้ เรามา เรา กลับไป อ่ะเรียบร้อยเซตใหม่ เซตง่ายครับอยู่ตรงนี้หมดนะครับรักษารถอยู่กลางเลนเนียนกริบ ครับ เบรกด้วยคือระบบพวกนี้ใช้เถอะครับ มีแล้วใช้นะครับเราต้องจับพวงมาลัยไว้นิดหนึ่งมันทำให้เราสบายขึ้นทำให้เราปลอดภัยขึ้นด้วยแต่เราต้องอยู่ในการดูของเรานะไม่ปล่อยทิ้งขว้างไปเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวดูเขาเบรกนะครับเนี่ยชูดไปแรง แต่ว่าเวลาเขาเบรกเนี่ย นะครับเอามือจับอะไรเนี่ยแต่มันชูดเนี่ยเวลาชูดเนี่ยเราเสียวไงแต่เวลาเบรกเบรกดีมากเนี่ยเบรก smooth มาก โอ้เจ๋งเว้ยเจ๋งเว้ยเจ๋งเว้ยนะ จนถึงจุดหยุดนิ่ง stop and go ด้วยนะ ให้มาดีให้มาดีนะครับอ่ะเรากดเบรกทิ้งไป เรามาอยู่ในโหมด S Drive เขาหน่อยดีกว่าโหมดสปอร์ตเขาหน่อยดีกว่านะครับ นี่กดตัวนี้นะครับกดโหมดสปอร์ตไป มี I มี S นะครับเดี๋ยวผมอยู่ใน S นะ I ก็ก็ Intelligent อยู่แล้ว ดูดูดูสิสองร้อยนิวตันเมตรสองร้อยสี่สิบเจ็ดนะ เรียกเรียกมาใช้นิดนึงดีกว่า เนี่ยแต่พอเข้าสปอร์ตเนี่ยเวลายกคันเร่งมันจะอึดอัดอึดอัดแล้วมันจะเริ่ม เริ่มเริ่มโหดโหดมาหน่อยเองละ นะ เราใจขึ้น หนักแน่นมากขึ้นนะครับ เปลี่ยนเลยนะ โอ้โคตรตึกเลย นะครับแต่พวงมาลัยอยากให้หนักกว่านี้อีกนิดนึงเวลาเข้าโหมดสปอร์ตนะโหมดสปอร์ตพวงมาลัยยังไม่ได้หนักมากเสียดายเสียดายนะครับเนี่ย เนี่ยโอ้พวงมาลัยโคตรดี พวงมาลัยดีมากครับเป็นรถบ้านที่พวงมาลัยที่ดีเขาขับสี่ด้วยเวลาเข้าแล้วมันแน่น นะเนี่ยเวลาเปลี่ยนเลนห้าสี่สามสอง ไว้ใจได้นะครับขับเร็วขับแรงไว้ใจได้นะครับแล้วเนี่ย มันก็จะเร้าขึ้นมาหน่อยนึงนะในโหมดสปอร์ตแต่ก็ยังมีมันไม่มีเทอร์โบนะครับก็จะมี lag ก็ต้องมีรอ รอบหน่อยนะครับทั้งโหมดธรรมดาทั้งโหมดสปอร์ตก็ยังก็ต้องรอรอบหน่อยไม่ใช่แตะแล้วพุ่งพรวดพรวดมาไม่เหมือนรถไฟฟ้านะครับ แต่พอเพียงไหมพอเพียงในการใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปโหมด I ดีกว่าโหมด I นี่ก็จะ กดก็จะ smooth มาหน่อยไม่กืมบื้มบื้มมาเนี่ยกดก็จะรอหน่อยแต่เวลามาก็มาเลย นะ ใช้โหมดเนี่ยฮะเตือนการชนด้านหน้านะครับ ใช้โหมด I ธรรมดาก็พอครับ ไม่มีปัญหาในการขับเหลือเฟือผมชอบช่วงล่างผมชอบความ smooth ของเขาผมชอบความแน่นของช่วงล่างมันได้แน่นมันได้เนียนเป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีคันหนึ่งเลย นะครับอัตราสิ้นเปลืองก็ไม่ได้น่ากลัวถ้าเราไม่ได้ติดว่าโอ้ต้องเป็นไฮบริดยี่สิบโลลิตรสิบแปดโลลิตร ผมว่าเจ้าคันนี้เขามีบุคลิกของเขานะ สิบสอง สิบสามโลลิตรโอ้ สบายสบาย สิบสองโลลิตรนี่เท่าแจ๊สผมเลยนะ Honda Jazz ผมก็สิบสามโลลิตรนะ เออที่ผมใช้อยู่เนี่ยแล้วถ้าเจอจิมนี่เนี่ยพอกันเลยเห็นไหมเครื่องนิดเดียวเองวิ่งก็ไม่ออกนะครับโอ้โหตัวนี้ถือว่าประหยัดเลยล่ะออกต่างจังหวัดเนี่ยเดี๋ยว รอนะครับเวลาสักหน่อยจะเอาไปเข้าออฟโรดสักนิดหนึ่งออฟโรดบางๆหน่อย นะครับว่าจะเอาขึ้นไปหน่อยว่าเป็นอย่างไรให้ฝนฟ้ามันมาลายกว่านี้หน่อยเพราะเจ้าตัวนี้ขับสี่ก็จริงแต่ก็ ไม่ใช่ไปออฟโรดแบบโอ้โห ไต่ล่องหงล่องหินอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวรอเขาไปฝนต้นหนาว สวยๆเอาคันนี้ขึ้นไปดูหมอกดู ฝนกันเดี๋ยวเราจะมาดูอีกหนึ่ง option อีกหนึ่งฟังก์ชันของรถคันนี้นะครับว่า เฮ้ยเขาบอกว่าเขาเป็นรถราคาต่ำล้านที่มีระบบเรียกว่า emergency stop เวลาเราหมดสติไปรถจอดให้ แต่จอดแบบกลางเลนแบบนี้นะไม่ได้เข้าซ้ายนะครับไม่ได้เข้าซ้ายเหมือนเบนซ์เหมือนวอลเหมือนโฟล์กนะครับ ที่เวลาเราหมดสติไปในพวก S Class เขาจะเอารถเข้าข้างทางให้แต่เจ้าตัวนี้ถ้าเราหมดสติไปหรือไม่ตอบสนองต่อการขับเนี่ย เขาจะค่อยๆจอดเปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็ค่อยๆจอด เออ ก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะระบบนี้แต่ระบบนี้ต้องเปิดพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control นะ เดี๋ยวเราลองกันไหม แต่เดี๋ยวให้ดูว่าเขาเลี้ยวตามถนนหรือเปล่านะ นุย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 โหเลี้ยวเนียนมากเลย หนุ่ยนุยหนุ่ยนุยหนุ่ยนุยอ่าเลี้ยวเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวไปบอกเตือนจับพวงมาลัยหน่อยจ้าจับแล้วจ้าอ่าเลี้ยว นิ่งหน่องนิ่งหน่องนิ่งหน่อง มันใหญ่ดีนะผมโคตรชอบเลย ใหญ่ อ่ะมาผมสลบแฟบ นี่เราสลบ นี่นี่นี่เราสลบเราสลบครับ นี่เตือนแล้วนะเตือนแล้วนะระบบเตือนแล้วนะเราสลบอยู่ วันนี้จะจะสลบเราควรจะสลบแบบไหนเนี่ยมันจะสลบแบบไหนวะ เนี่ยนี่นี่นี่เตือนเตือน alert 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 นี่เบรกให้เราสองทีและไฟเลี้ยวเปิดและจอด เฮ้ยเป็นไง เดี๋ยวเราทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเราสลบอยู่นะถ้าเราหมดสติแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น รถระดับราคาต่ำห้าล้านบาทคันแรกที่มีระบบนี้เขาจะทำอะไรกับเราบ้างอ่าแต่ ต้องอยู่กับการทำงาน Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ อันนี้เราสถานการณ์จริง ดูซิว่าเป็นอย่างไรอยู่ในถนนจริงๆแต่เราก็ต้องดูรถหลังไว้หน่อยนะครับว่าเออมีรถหลงรถหลังว่านี้ที่ทดลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปลองให้ดูครับผมครับตอนนี้ครับจะมาลองเจ้าตัวระบบ ฉุกเฉินนะครับระบบฉุกเฉินของ Subaru Forester หน่อยนะครับว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราหมดสติไปนะครับ ระบบจะจอดรถอัตโนมัติให้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงเท็จประการใดแต่ระบบนี้ต้องทำงานร่วมกับเจ้าตัว Adaptive Cruise Control นะไปผมหมดสติแล้ว ทำร้อย หลายวิอยู่นะ เขาจะ เตือนเริ่มเตือนเริ่มตั้งแต่ตอนต้นนะครับเริ่มจับพวงมาลัยต้องจับพวงมาลัยนะอ่านี่เตือนเตือนเตือนโหยมีสิบวิเหมือนกันนะผมสลบไปแล้วเนี่ย สลบหรือหลับวะเนี่ยอันนี้เตือนแล้วนะให้ดูถนนผมไม่ได้ดูแล้วอ่ะ เตือนเตือนเตือน เดี๋ยวเขาจะมีเบรกนี่ครับจะเริ่มเบรกกระตุกให้เรารู้สึกถ้าเรายังไม่รู้สึกอีกเบรกครั้งที่สอง และ ระบบ จอดให้ มีเสียงเตือนด้วยติ้ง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  เฮ้ย ใช้ได้นะมันก็เป็นระบบเสริม นะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราหมดสติหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาก็เข้ามาช่วยเป็นระบบที่ โอเคนะโอเคเลยนะแต่กว่าจะตัดไปก็นานอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ ไม่มีไม่เดาในเรื่องนี้นะครับ เฉียบ รถต่ำกว่าห้าล้านที่มีระบบนี้ครับผม โอ้ เฮ้ย ไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันคร่าวๆกันท่านผู้ชมครับว่ารถคันนี้เป็นอย่างไร แต่นั่งหลังสบายนะครับวันนี้ไม่ได้ถ่ายตอนนั่งหลังให้นั่งหลังสบายดีเดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาไปขับยาวๆนะครับ วิ่งไกลๆเลยว่าเป็นอย่างไร เอาเข้าเส้นทางออฟโรดเล็กๆน้อยๆสักหน่อย นะครับไปครับไปสรุปกันครับ กับเจ้า Subaru Forester นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร เบนซินแบบ Boxster วางขวางจ้า EyeSight เขาซะด้วยไปครับผม เรียบร้อยครับลองขับเล็กๆน้อยๆครั้งนี้ต้องบอกว่า มาสัมผัสเล็กๆน้อยๆสัมผัสเบื้องต้นให้ได้รู้จักว่าเจ้า Forester รุ่นใหม่ตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์บ็อกเซอร์วางขวาง สองจุดห้า ลิตรเบนซินล้วนๆ ไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วย ไม่มีเทอร์โบเข้ามาเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้า สองร้อยสี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรนั้นเป็นอย่างไร feeling เป็นอย่างไร option ที่ให้มาเป็นอย่างไร ต้องบอกว่า option ให้มาดี ผมชอบตั้งแต่ไฟหน้าของเขาแล้วนะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติให้คุณอยู่แล้วนะครับไฟสูงอัตโนมัติก็มีมาให้ด้วยและที่สำคัญมี Cornering Light ด้วย เวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟฉายมาด้านข้างให้คุณด้วย เยี่ยมมาก อันนี้ดีให้มาครบ Adaptive Cruise Control อย่างที่เรียนให้ทราบมาครบ เตือนการชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติด้านหน้า เตือนการชนด้านหลังก็มีให้นะครับ รักษารถอยู่กลางเลนก็มาครบ ขับเคลื่อน สี่ ล้อในวันนี้ ความเป็น all wheel drive ในวันนี้ ก่อนที่เราจะขับเรายังคิดว่า เฮ้ย มันจะกินน้ำมันมากมาย แต่พอเราขับแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเขากินน้ำมันอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผล กินน้ำมันใกล้ๆกับเจ้าตัวรถรุ่นเก่าๆของบ้านเราที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปแล้วครับ กินเท่ากับเจ้า Honda Jazz ที่ผมขับอยู่ กินเท่ากับเจ้า Suzuki Jimny ที่ผมใช้อยู่ ประหยัดมากกว่าด้วยซ้ำเวลาคุณวิ่งยาวๆนะครับ เจ้าตัวนี้วิ่งยาวๆ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ในความเร็วที่อยู่ในระดับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมถือว่าประหยัดมากๆ ในเมืองก็อยู่ที่ประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น เมื่อแลกกับ body ใหญ่ขนาดนี้ เมื่อแลกกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อระดับนี้แล้ว ผมถือว่าอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยรับได้ และเป็นการรับได้ที่ไม่ฝืนใจด้วย อัตราการกินน้ำมันผ่าน พละกำลังเป็นอย่างไร พละกำลังดีขึ้น ถ้าเทียบกับเจ้าตัวเดิมที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร บ็อกเซอร์ตัวนั้นเนี่ย ตัวนั้นอืดเกินไป ออกตรงออกตัวช้าไม่สนุก แต่พอมาเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ มาเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเบนซินแล้วเนี่ย ลบข้อด้อยของเครื่องยนต์ตัวเก่าไปได้เลย ถึงแม้ว่าแรงม้าจะไม่ได้มากมาย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้าเนี่ย มันยังไม่ใช่ สองร้อย แรงม้า ไม่ได้มากมาย แต่ใช้งานได้ดี smooth มากๆ เกียร์ แปด speed ช่วยในเรื่องความ smooth ของการขับเคลื่อน ช่วยในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมัน เฮ้ย อันนี้ดี แต่สิ่งที่ผมชอบของเขานะครับ ก็คือในเรื่องของภายใน ความใหญ่โตของห้องโดยสาร ฟังก์ชันที่ให้มาการใช้งานของฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานได้ดีมากๆ การเอื้อมตัวไปหยิบของในเบาะหลัง การออกแบบของเบาะที่ทำให้เราเอี้ยวตัวไปได้เนี่ยเขาออกแบบมาเหมาะกับครอบครัวมากๆ รถคันนี้หน้าตาเนี่ยถ้ามองที่หน้าตารถคันนี้ไม่ได้ดูสปอร์ต ไม่ได้ดูโฉบเฉี่ยว ไม่ได้ดูเหมือนกับรถจีนทั่วไป หรือรถญี่ปุ่นแบรนด์อื่นๆ แต่รถคันนี้มีสไตล์มีลักษณะการออกแบบที่ boxy นิด ๆ เป็นครอบครัวเรื่อย ๆ แต่ดุดัน ขับดี ช่วงล่างดีพวงมาลัยดี handling ใช้ได้ option ภายในไม่ได้ขี้เหร่ไปกว่าใคร ลุยได้ด้วย เป็นรถ เอส ยู วี ที่บอกได้เลยว่าลุยได้ดีที่สุดในคลาสแล้ว ลุยได้ดีกว่าแบรนด์อื่น ๆ ที่คุณรู้จักแล้วกัน โหมดการขับเคลื่อน X Mode ของเขาเนี่ยโหขึ้นชื่อลือชา Toyota ยังใช้ระบบ X Mode นี้ในเจ้า บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับ ระบบขับเคลื่อนเขาใช้ได้เลย แต่ในครั้งนี้เราไม่ได้เอาไปลุยโชว์ให้แฟนๆได้เห็นนะครับ แต่ผมได้ขับมาแล้วล่ะ แต่ไม่ได้ถ่ายทำมาให้นะครับ ในครั้งหน้าเราจะเน้นในเรื่องของการลุยของเขา เราจะเน้นในเรื่องของการเดินทางไกลๆของเขา วันนี้เราพาท่านผู้ชมมารู้จักกับเขาในเบื้องต้นว่า สองจุดห้าเก้า ล้านบาทเป็นอย่างไรล่ะ คุ้มค่าหรือเปล่า ผมว่ารถเขามีบุคลิกที่ใช้ได้ รถเขามีเอกลักษณ์ของตัวเอง เขามี option ที่ใส่เข้ามาพอเพียงเลย และโดดเด่นด้วย โดยเฉพาะในเรื่องของเจ้าระบบที่ช่วยเบรกอัตโนมัติ ช่วยหยุดรถอัตโนมัติเมื่อเราหมดสติ ถือว่าทำงานได้ดี ถึงแม้ว่าจะใช้เวลาในการหยุดนานไปนิดนึงนะ แต่ก็มีให้ในรถระดับราคาสองล้านห้ามีมาให้คุณ โอ้เว้ย ให้มาเยอะ วันนี้ซูบารุปรับตัวเองในการทำตลาด หันมาทำตลาดในรถยนต์นำเข้า เขาก็ต้องเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆ หลังจากที่ต่างประเทศเปิดตัวไป เพื่อให้มีความทันสมัยในเรื่องของ Product และการทำราคาเขารู้ตัวอยู่แล้วครับว่า ราคาของเขาต้องเจอกับรถที่ประกอบในประเทศ ราคาของเขาต้องเจอกับรถจากจีน การแข่งขันนี่สูงมาก ๆ แต่คุณภาพของเขานำเข้าจากญี่ปุ่นพิสูจน์ตัวเองอยู่แล้วว่าคุณภาพไว้ใจได้แน่นอน ออปชั่น option เบาะเบอร์คุณภาพของเบาะต่างๆ ไว้ใจได้แน่นอน จะติคันนี้อะไรบ้าง บอกเลยครับว่าที่ผมไม่ชอบในรถคันนี้เพียงอย่างเดียวนะเอาพูดกันง่าย ๆ อย่างเดียวเล็ก ๆ นี่ก็คือในเรื่องของพละกำลังนั่นแหละ อยากให้เขามีพละกำลังที่แรงกว่านี้หน่อย อยากให้มีพละกำลังที่หนักแน่นกว่านี้หน่อย ถึงแม้ว่าจะหนักแน่นมาแล้ว ถึงแม้ว่าจะใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีอยู่แล้ว แต่ถ้ามันแรงกว่านี้หน่อย หนักแน่นกว่านี้หน่อย รถคันนี้บอกได้เลยว่าขับสนุกกว่านี้แน่นอน และถ้าเป็นไปได้ในอนาคตก็อยากให้เขามีเจ้าตัวไฮบริดตัว Full Hybrid มา นี่ผมเดินไปเดินมาช่างภาพงงเลย อยากให้เขานำเจ้าตัว Full Hybrid เครื่องยนต์ Full Hybrid เนี่ยเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรา เพราะตัวนั้นเนี่ยได้ทั้งแรงได้ทั้งประหยัดด้วย รอนะครับ ทาง Subaru มีแผนที่จะนำเข้าเจ้าตัว Full Hybrid เข้ามาจำหน่ายในบ้านเราอยู่แล้ว แต่ในวันนี้ขอให้เป็นเจ้าตัว Boxer วางขวาง สองจุดห้า ลิตรเบนซิน แต่เพียงรุ่นเดียวก่อน สองจุดห้าเก้า ล้านบาทในมุมมองของผม ถือว่าแพงไหมก็มีแอบแพงเล็กน้อย แต่ถามว่าคุ้มค่า ถามว่า option ได้หรือเปล่า ถามว่าระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเขาดีที่สุดในคลาสหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าเขาดีที่สุดในคลาส เขาพาคุณไปได้ในเส้นทางที่คุณไม่คาดฝันแน่นอน เป็น เอส ยู วี ที่ไว้ใจได้ลุยน้ำได้ระดับ ห้าสิบเซนติเมตร ไม่ต้องห่วงแล้วในเรื่องของน้ำท่วมสบายๆ ลุยใกล้เคียงกับรถกระบะแล้วล่ะ รถในระดับนี้ไปได้ไกลระดับนั้น และระบบ X Mode ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่บอกได้เลยว่าดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนในครั้งหน้าเจอกันแน่ๆกับเจ้า Subaru Forester กับการขับในรูปแบบของ Off-road เล็กๆ ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ชอบหรือไม่ชอบใช่หรือไม่ใช่แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ นี่คือรถที่มีระบบความปลอดภัย นี่คือรถที่มีระบบความแข็งแรงของตัวถังของ body ในความเป็นรถญี่ปุ่นที่ว่ากันว่าดีที่สุดในคลาสครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นมันนะจ๊ะ